เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง หุยกูกู
ใครยังไม่ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอค่ะ เขมนิดเล่าเปียง
อ๋อมาจากห้องอะไรครับ
มาจาก5/1ค่ะ
คาดหวังอะไรไหมครับกับการแข่งครั้งนี้
แน่นอนคาดหวังให้สักรางวัลหนึ่ง
ที่หนึ่งเลยไหม
ได้
เอาที่หนึ่งเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการครูวินัยพาไปดูนะคะ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมงานสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะซุ้มแรกนะคะก็จะเกี่ยวกับ ตำหนัก ผีตานีนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ขอโทษนะคะ อยากรู้ว่า ซุ้มนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ต้องให้คนนี้ตอบเลยค่ะ
ซุ้มนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นกิจกรรมเรียนรู้เป็นนิทรรศการความรู้แล้วก็ตอบคำถาม โดยการตอบคำถามเราจะมีความพิเศษก็คือ เราจะเป็นเสียงเซียมซีเลือกคำถาม พอ ทุกคนได้เลขไหนเราก็จะมามีคำถามมาให้ถามนะคะ แล้วก็ใครตอบได้ก็มีรางวัลเป็นปากกาดินสอแล้วก็มีขนมครับ
โหสุดยอดเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราไปซุ้มต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำซุ้มให้หน่อยได้ไหมคะว่าซุ้มนี้มีอะไรยังไงบ้าง
ซุ้มคือซุ้ม ชื่อว่าตกประหลาดนะครับ จะเป็นเกมให้น้องๆเล่น ก็คือ จะมีบ่อแล้วข้างในมีขยะ ให้ตกขยะมาแล้วแยกทางตะกร้าด้านนี้ ก็แข่งกัน2ทีม ทีมไหนชนะก็ได้ของรางวัล แล้วก็มีกติกาพิเศษก็คือ ให้โยนถ้าโยนลงได้ขวดละ1 บาท
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ เราไปพบกับซุ้มต่อไปกันเลยค่ะ
ร้อนมากเนี่ย
ซุ้มนี้นะคะจะมีชื่อว่าสัตว์ป่าแห่งกาลเวลาค่ะ เราเข้าไปข้างในซุ้มกันดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้ซุ้มนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเหรอคะ
โปโคตรเท่อะ
ซุ้มนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อย
ก็มีการให้น้องๆมาแยกระหว่างสัตว์ใกล้สูญพันธุ์กับสัตว์ที่พบเห็นได้ทั่วไปค่ะ เพื่ออนุรักษ์อะไรต่างๆค่ะ อะไรเป็นสัตว์ที่เราควรอนุรักษ์ไม่ควรทำลายมันสิ่งแวดล้อม
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ไปซุ้มต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นซุ้มของบ้านผีสิงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง หุยกูกู เอ้ยเขาพักกันอยู่ค่ะ เราไปดูกันดีกว่า
อุ้ยตอน นี้เขาก็
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำซุ้มให้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้เริ่มทำงานนะ
ใครก็ได้
สวัสดีค่ะ
หนูซุ้มเป็นไงบ้างคะซุ้ม
ก็โอเคค่ะ
มันมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ 3R นะคะ แล้วก็ให้ไปล้วงท้องกระสือ ให้เอาขยะที่อยู่ในท้องกระสือมาใส่ในกล่อง 3R ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
แล้วได้รางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเป็นลูกอม เป็นเลแบบแคมป้าแล้วก็มันเมโลประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อกันเถอะค่ะ เราไปดูกันว่าซุ้มต่อไปเป็นซุ้มกิจกรรมอะไรนะคะ ซุ้มนี้ก็จะเป็นซุ้มกิจกรรมเกี่ยวกับ Bike the World Go นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเป็นกิจกรรมอะไรค่ะ อยากทราบว่าซุ้มนี้เป็นซุ้มกิจกรรมอะไรเหรอคะ
บิงโกครับ
อธิบายหน่อยได้ไหมคะ
เราจะให้น้องนั่งตามโต๊ะนะครับ แล้วก็จะให้น้องเลือกแผ่นบิงโกได้ แล้วพอเริ่มนะ เราก็จะจับฉลากว่าเราได้อะไร สมมติว่าได้คำว่าสึนามิ เราก็จะขึ้นสไลด์แล้วก็อธิบายว่าสึนามิคืออะไร แล้วก็วิธีการป้องกันภัย แล้วก็ทำบิงโก พอน้องได้บิงโกแล้วน้องก็สามารถไปรับขนมได้ทางข้างทีวีเลยครับ
ถ่าย
ขอบคุณนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไป หาผู้ประกวดกันค่ะว่าตอนนี้ผู้ประกวดกำลังเตรียมตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ประกวดขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเราได้เตรียมตัวกันมาไหม
เตรียมตัวมาค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เตรียมตัวมาบ้างค่ะ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วเตรียมตัวมานานไหมคะวันนี้
เพิ่งเตรียมเมื่อวาน
สู้ๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกทำให้ดีนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
แล้วเตรียมตัวมานานกันไหม
ไม่นานค่ะ
ไม่นานโอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวกันมานานไหม
นานมาก
นานมากกี่เดือนกี่ปี
เตรียมชุดที่ออกแบบมา2 ปี
โอ้ย
มา2 เดือน2 เดือน2 เดือน
แล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิตื่นเต้นมาก
คิดว่าวันนี้เราปังที่สุดหรือเปล่า
ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยอาจจะยังแบบว่าต่ำกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ว่าถ้าบนเวทีบอกเลย
สู้ๆนะคะขอให้ได้ที่หนึ่งค่ะเชียร์อยู่นะ
เราไปสัมภาษณ์คนดูบ้างดีกว่าครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับพี่ รู้สึกยังไงกันบ้างครับกับงานสิ่งแวดล้อมครั้งนี้
ร้อนมากเลยค่ะ
อ๋ออากาศร้อนเหรอครับ รู้สึกคาดหวังอะไรไหมครับ
ได้เงินรางวัลค่ะ
ได้เงินรางวัลเหรอครับ อ๋อของห้องที่ส่งประกวดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ5-6ค่ะพี่
5-6แล้วครับ5-6เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่มนะครับ ขออนุญาตนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกยังไงกับงานสิ่งแวดล้อมครั้งนี้
ก็สนุกมากครับแต่ว่าก็ไปด้วยอากาศประเทศไทยอะครับมันก็ร้อนนิดนึงแต่ว่ารวมๆก็ดีครับผม
รู้สึกชอบชุดของห้องไหนพิเศษไหมครับ
แนะนำห้อง6/1ครับเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยครับผม
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมศิลวงศ์รัตน์รอดเป็นตัวแทนมาของครูวินัยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนที่มาประกวดเทพีรีไซเคิลดูนะครับเป็นยังไงมาดูกัน สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอค่ะเขมนิจเล่าเปี่ยม
อ๋อมาจากห้องอะไรครับ
มาจาก5/1ค่ะ
อันนี้คือชุดรีไซเคิลชื่ออะไรครับ
ชื่อฮวาค่ะ
ชุดนี้มีแรงบันดาลใจจากอะไรครับ
แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้นะคะที่สามารถเบ่งบานได้แม้กระทั่งจะอยู่ในพายุหิมะก็ตาม
อ๋อ ชุดนี้ใช้อะไรวัสดุบ้างครับ
ใช้ผ้าดิบค่ะแล้วก็ถุงพลาสติกแล้วก็ เป็นขวดที่ตัดมาแล้วไป ไฟให้เป็นกลีบดอกไม้ค่ะ
อ๋อคาดหวังอย่างไรในการแข่งขันครั้งนี้
ก็ มาเอาสนุกก็พอค่ะคนอื่นสวยมาก
โอ้โห แบบนี้ก็สวยนะครับเอาที่หนึ่งเลยไหม
เอาที่หนึ่งเลยก็ได้
ขอบคุณครับ เราไปต่อกัน
ผมได้ออกทีวีแล้วครับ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  แม่ผมออกทีวีแล้วครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
เดี๋ยวไม่
นะครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายภคพรโตชุบุญครับชื่อเล่นชื่อปิ๊กครับ
อ๋อมาจากชั้นอะไรครับเนี่ย
ม.2/10ครับ
ป.2/10หรอ
ครับ
อันนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ความเป็นไทยครับครูไอเนี่ยครูผมเสนอให้ครูแล้วครูเขาก็ทำครับ
ความเป็นไทย อ๋อ
ครับ
เราใช้วัสดุอะไรในการทำชุดนี้ครับ
พลาสติกครับ
พลาสติกเลยครับ
แล้วก็ถุงดำครับ
อ๋อคาดหวังอะไรในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
อะไรนะพี่ไม่ได้ยินเลย
คาดหวังอะไรในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยพี่
คาดหวังมาเอาสนุกแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียวันเนื้อสันเสริญม.6/6ค่ะ
ครับอันนี้เป็นชุดอะไรครับ
เป็นชุดนักรบหญิงจากเผ่าลาโกต้าซูอินเดียแดง
น่าสนใจมากๆอันนี้มีวัสดุอะไรบ้างครับที่ใช้ทำ
ส่วนใหญ่เป็นกระสอบถุงขนมแล้วก็กระดาษลังค่ะ
อ๋อความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆครับคาดหวังอะไรไหมครับกับการแข่งครั้งนี้
แน่นอนคาดหวังให้สักรางวัลหนึ่ง
ที่หนึ่งเลยไหม เอาที่หนึ่งเลย
ได้ก็ดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับครูวินัย
ครับผมว่าไง
ครูคาดหวังไงกับการแข่งขันครั้งนี้ครับ
โอ้ก็คาดหวังเกินคาดหวังครับผมเพราะว่าเด็กๆเก่งมากเลยนะครับขอบคุณทุกฝ่าย แล้วไปแล้วครับ ขอให้ <laughs> สู้ๆครับ ตอนนี้ปีนี้ก็ให้ม.4 รุ่นใหม่ทำนะครับแล้วก็คุณครูหลายๆคน สนุกครับผมทำงานให้สนุกครับแล้วเราจะไม่เหนื่อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับชิวๆ